โจทย์ถามว่ามะม่วงราคาผลละ8บาท มะพร้าวราคาผลละ6บาท และแตงโมราคาผลละ9บาทนะคะ ถ้าต้องจ่ายเงินซื้อผลไม้ทุกชนิดในราคาที่เท่ากันเนี่ย และจ่ายเงินน้อยที่สุด แล้วจะซื้อผลไม้ได้ทั้งหมดกี่ผลนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ ก็คือ ถ้าเราต้องการจะซื้อผลไม้ทุกชนิดในราคาที่เท่ากันเนี่ย ก็คือเราก็หา ตัวเลขตัวหนึ่งที่มาหารตัวพวกนี้ ได้ลงตัวทั้งหมดก็คือการหาคอรนอนั่นเอง ก็คือพอไอการหาคอรนอเนี่ย นอกจากจะได้จำนวนตัวเลขที่หารพวกนี้ลงตัว แล้วยังได้จำนวนที่เป็นจำนวนน้อยที่สุดด้วย ซึ่งตรงตามเงื่อนไขของโจทย์นะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็หา คอรนอของ8 6 แล้วก็9ซึ่งจะได้ทั้งหมดเท่ากับ 72 ทีนี้เราลองมาดูโจทย์ โจทย์ถามว่าจะซื้อผลไม้ได้ทั้งหมด กี่ผลนะคะ โจทย์ ก็เราจะต้องใช้เงิน 72 บาท ซื้อผลไม้ 3 ชนิด ฉะนั้นชนิดแรกเนี่ย 72 บาท จะซื้อผลไม้ได้ 9 ซื้อมะม่วงได้ 9 ผล 72 บาทจะซื้อมะพร้าวได้ 12 ผล แล้วก็ 72 บาทจะซื้อแตงโมได้ 8 ผล พอมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ 29 คำตอบก็คือข้อกอไก่นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราเข้าใจหลักการ ก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึง โจทย์เขาบอกมาว่ามะม่วงราคาผลละ 8 บาท มะพร้าวผลละ 6 บาท แตงโมราคาผลละ 9 บาท ต้องจ่ายเงินซื้อผลไม้เท่ากันและน้อยที่สุดจะได้ผลไม้กี่ผล เราก็หาคอรนอของมัน เพื่อที่จะหาจำนวนเงินที่ ซื้อผลไม้แต่ชนิดที่น้อยที่สุด แล้วเสร็จแล้วเราก็มาหารว่ามันซื้อได้กี่ผล ซึ่งคำตอบก็คือ 29 ผลนั่นเองค่ะ